Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องกู้คู่กู้คนครับผม วันนี้เป็นวันที่ต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับ เป็นช่วงโควิดระบาด วันนี้เราจะมาเยียะกับข้าวกิ๋นหน้าบ้านกั๋น นี่ครับ ป๋าบ้วงครับ เดี๋ยวเราจะจี่ป๋าบ้วงนะครับ จี่ป๋าบ้วงกิ๋นกับข้าวนึ่ง แล้วก็มีเมนูแหมเมนูนึ่งนะครับ นี่ ครับผม พวงไข่ไก่นะครับ นะครับ เป๋นไข่ไก่ตี้อยู่ในต๊อง เป๋นฮวนไก่นะครับ นี่ เราจะมาต้มส้มกั๋นนะครับ วันนี้ นี่ครับ สำหรับเครื่องเคียงตี้เราจะต้มฮวนไข่ นี่ ไป เดี๋ยวเราไปต้มกั๋นนะครับ นะครับ ไฟถ่านก่ำลังดีเลยนะครับ ก่ำลังแดงเลย เดี๋ยวเราจะจี่ป๋าบ้วงก่อนนะครับ นี่ป๋าบ้วงนะครับ ตี้เราจะจี่ ผิงไฟเบาๆ ครับ ปิ้นไปปิ้นมากิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ เหมาะครับ ป๋าบ้วง ป๋าบ้วงคนตุ๊ก ช่วงกักตั๋วอยู่บ้านออกไปไหนบ่ได้ครับ ก็ต้อง เนี่ยครับ กิ๋นของกิ๋น มีหยังกิ๋นอันนั้นนะครับ 4 ทุ่มก็ออกบ้านบ่ได้นะครับ ไปไหนบ่ได้แล้วนะครับ นี่ ช่วงกักตั๋วครับ มีอันใดก็กิ๋นอันนั้นไปก่อนนะครับ สตางค์ก็หวิดไปตวยนะครับ ช่วงนี้ ป๋าแซลมอน แซลมอนนะฮะ ก็ได้แค่กึ๊ดนะครับ ต๋อนนี้ก็จี่ป๋าบ้วงไปก่อนนะครับ เอาชีวิตหื้อรอดในช่วงของโควิด ช่วงตกงานนะครับ ช่วงกักตั๋วอยู่บ้าน โอ้ หอมครับ เนี่ย ปล่อยข้าวหอนไปหน่อยหนึ่งนะครับ ละไปเมินมาได้มันจะไหม้นะครับ เอาละครับ สุกหอมครับ ไว้ก่อนนะครับ เรามาตั้งหม้อ นะครับ ตั้งหม้อต้มหวนไข่ต่อนะครับ ถอกน้ำใส่เลย นี่ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีเป็น พริกแดงนะครับ หอมแดง จะไคร้ใบบักกูด ข่าข้าวมิ้นหอมเตียม แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวกับซอสนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีนี่ครับ ซุปก้อน ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยนะครับ มันมีที่วาง วางไว้ก่อนนะครับ ใบมะกรูด อันนี้เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาปิดใส่เลยนะครับ ปิดใส่เลย นี่จะเคยครับ นี่ครับมา แห่หักใส่เลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวมิ้นครับผม ปาดใส่เลยนะครับ หัวข่านะครับกับปาดใส่เลย นะครับ บ่ได้ซอยบางบ่ได้ปาดบางนะครับ ปาดหนาๆไปเลย ใส่ให้มันเป็นเครื่องเทศให้มันหอมมาได้ดับกลิ่นคาวนะครับ ใส่ไป เอาละครับ ครับอันนี้ก็ฮากหอมป้อมนะครับ ใส่ให้มันหอมนะครับ ใส่ไปเลย อันนี้ก็หอมเตรียมนะครับห่อกับบุ๊บนะครับบุ๊บอันนี้บุ๊บมาแล้วนะครับใส่ไปเลย หอมแดง นะครับ เอาอีผ่าเป็นผักใส่เลย ผ่าใส่ไปเลยนะครับ นะครับ อันนี้สูตรของผมเองด้วยครับ ผมเองตำแฮ อันนี้พริกแดงนะครับ พริกแดง พริก เนี่ย พริกจินดาแดงนะครับ เอาก็ใส่เป็นเม็ดนี้ไปเลยนะครับ ปิดขั้วมันออกก่อน โอ้ย นะครับ ปิดขั้วออกก็ใส่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะคบกันเป็นเม็ดเนี่ยครับ ตอนกิน นะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ หอมเลยนี่สองหัวนะครับ กัดใส่เลย หอมนี้ถ้าเอาปาดใส่อันนี้ครับ มันจะหวานครับผม ส่วนมะนาว เดี๋ยวเราหวานไข่มาใส่แล้วเราก็ มาใส่มะรุนนะครับ อ๋อ นี่ครับ น้ำซอสกับน้ำซีอิ๊วขาวครับ ใส่ให้ไปเลยครับ น้ำฮ้อนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาหวนไข่เข้าใส่ครับ ครับ หอมเครื่องเทศครับ เราใส่เครื่องเทศนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่หมดนี่เลยนะครับ
โอลินเอาไป มีนาแล้วลูกอ่ะ โอลิน เอาถูกตัวแล้ว โอลินเอาหลายตัวไปให้น้อง อันอีตัวน้อยเต่ามีนาจะไปอื้อมัน
กวนมาได้นะครับ ไข่มันจะแตกครับ เดี๋ยว ปล่อยให้น้ำมันเดือดให้มันไข่มันแข็งกันหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมากวน ครับ ตอนนี้ไข่ไก่ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ซุปก้อนนะครับ ใส่เข้าไปก้อนหนึ่งนะครับ โอ้ ฮ้วนไข่ เดี๋ยวเรามาจิ้มก่อนนะครับ จ๋างแหม
อย่างไร
ไข่
บอกว่าอร่อย
จ๋างเกลือครับ เดี๋ยวใส่เกลือหน่อย
กับกะหรี่
โอ้
แล้ว
เกลือ
ล้ำหมด
ลูกมันกินเลย เฮ้ย ลูกมันกินยา
มะนาว น้ำมะนาวเราบีบแล้วนะครับ เราจะมาใส่เลย ใส่นักได้ กลัวมันส้มครับ ส้มหม้อแฮมดี จิ้มก่อนกำ ส้มปอก่อน
วิน แม่ดูดีนี่
แซ่บหน่อย ถ้าจะพอดีครับเนี่ย อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาหอมป้อมมาใส่นะครับ แล้วหอมป้อมที่เราซอยไว้ ใส่ไปเลย นี่แหละ ตักกินได้เลยนะครับ นะ ต้มฮ้วนไข่ เรียบร้อยแล้วครับ มากิ๋นกั๋นนะครับ มาครับผม ยกนี่เลย เหมาะครับ
ลิ้นฟังเพลงยัง ลิ้น
ประตู
มานี่
ต้มส้มฮ้วนไก่ พวงไข่อ่อนครับ ขอพริกไปเลย ซดน้ำฮ้อนๆ เหมาะ ป๋าบ้วงครับ หามันกิ๋นพ่อง เดี๋ยวมันจะน้อยใจ๋ นี่ครับ เหมาะครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ นะครับ สำหรับอากาศฮ้อนๆ นะครับ บรรยากาศดีนะครับ กิ๋นอย่างเย็นๆ ซ่าๆ โอ้ ใจ๋ดีขึ้นมาจ๊าดนักนะครับ สำหรับคลิปนี้เป๋นคลิปต้มพวงไข่ไก่อ่อนนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ไปเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับป้อแม่ปี้น้องคนไหนนะครับ ตี้ชื่นชอบในเมนูของผมก็ขอหื้อกดไลก์กดแชร์หื้อผมตวยนะครับ เพื่อคลิปหน้าผมจะได้มาทำเมนูหื้อกับป้อแม่ปี้น้องได้ดูแหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
มันบ่ออก
เย็นครับผม
มันปิด